วันนี้เราจะมาบอกผลสรุป Pixelmon ของ อี พี หนึ่ง
ว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับ ที่โดนจับไปหรืออาจจะไม่โดน แต่ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนว้า
เดี๋ยวกลับบ้านพาไปให้ดูนะ ทุกคน
เราต้องรีบกลับบ้านไปแล้ว ไม่มีตัวบินด้วย บาคุกาเบสจะบิน ไม่ได้ แกบินไม่ได้ ใครเป็นคนที่คนคนพบแผนที่คนแรกครับคุณเก่า
เออ ไม่รู้ครับ
เอา อาจจะเป็นโลซีก็ได้ ใครจะไปรู้
โรซี่เล่น Pixelmon มาสามปีแล้ว
มีกี่ซีก็ต้องมีสี่สามซีซั่น
ใช่
แต่พี่รู้มีแค่หนึ่งซีซั่น
<laughs> นี่คือผลสรุปของ season หนึ่งนะ
นี่มีจะมีจูเนเปอร์
มี
ยาดง โบมันด้า บาคุกาเมส จิวทลิส ปามอส
ป่ามอส
เอกิวกาด คอยคิง
ไม่ใช่ ฮิโตสกิ
คอยคิง
คอยคิงทันเดอร์
ทันเดอร์
โมโนเป
โมโนเปโกะ อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้มีใช้นี่แล้วกัน อันนี้เป็นเต่า
เต่าเต่าที่
เต่า
หลอกหลอกว่าเป็นซินเดซินเดเดี๋ยวเราจะมาบอก season สองว่ามีตัวอะไรกันบ้าง
เอเมน บาคูฟุน เกลาดอส สไตร์ไอไอไก่
<laughs>
<laughs> ดูกันดูกัน ดูกันดูกันร่างร่างพบค่ำกับร่างตอนเช้า
กลัวกันกัน
อันนี้เป็น อันนี้อะไรนะ กิวการ่างสอง
เออ ใช่
อันนี้ฮันเตอร์โกโตเออ
โกโตะ โก โตะ
ชิงแล้วก็ไอหมูยูเจนห้า
ชิง
แล้วก็แมกมาในตำนาน จบคลิปแล้วครับ
แต่แป๊บหนึ่งนะ เราจะเอาตัวโปเกมอนที่รอดชีวิต ให้เป็นตัวไหนอยู่รอดชีวิตด้วย
มาท่านผู้ชมก็เลือกกันมาเลยนะ งั้น ถ้าท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมเลือกข้อแรกจูเนเปอร์ เพราะว่ามันเกรียนอาจจะเป็นไปได้อยู่ ยาดงเพราะว่ามันบทน้อยเกินไป แต่ว่ายาดงนี่เอาสู้เยอะมากเลยนะ
ใช่ แล้วก็สาม
แล้วก็ โบบันด้าตัวนี้นี่คือประโยชน์เยอะมาก แบบมีบทเยอะ บาคุกาเมสเป็นน้องใหม่ จิวทลิสเพิ่งวิวัฒนาการเองแต่อาจจะเป็นเมกาก็ได้ แต่ปามอสนี่บทอาจจะเยอะหน่อยเพราะมีบ้านตัวเองด้วย นะครับ
ใช่ พิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ครับ แล้วก็กดไลค์กด subscribe เพื่อได้เคทารอสด้วยนะครับ
ใช่แล้ว อย่าลืมนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย